ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ได้ลืมกด โค้ดหน่อย โค้ดหน้าหน่อยซิ มอคค่านานๆ มาออกกล้องที เอา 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 ไม่พอใจ ไหน ชาโคกินยัง โอ้ ไหนดูหน้าหน่อยสิ ดูตาเหลืองๆ เองสิ เออ นู่น ทางนู้น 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 อุ้ย เลียใหญ่เลย ลำก่อชาโค โอ้ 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 อ่ะ มอคค่า มอคค่าอยาก โอ้ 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 เลียใหญ่เลย สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีก่อน <laughs> แกล้งมันสิเต้า
เออ ไม่สวัสดีเลย
ไม่สวัสดี เลียปากแผลบๆ เลย
โอ้โห หน้าที่เลยนะ
ไหน มันหมดแล้ว หมดแล้วมอคค่า หมดแล้ว หมดแล้วลูก หมดแล้ว เลียหมดแล้ว นะ เอาตามตั้มใหญ่เลย <laughs> ตามใหญ่เลย เออ ไหนเลียปากให้แม่ดูสิ ไหนเลียปากกำเหรอ อื้อหือ อื้อหือ หย่อย หย่อยมาก อ้าว ไป ตามตั้มไปอีกหนึ่งตัว
นั่ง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 